สวัสดีครับ ผม thuntsr วันนี้ครับ ผมมีสินค้าที่เรียกว่าโอ้ยใครเป็นสายสตรีมเมอร์นะครับ สาย entertainment ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไลฟ์ในช่องทางต่างๆ หลายๆแอปต่างๆเนี่ยที่มันสามารถไลฟ์ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเป็นเครื่องมือการทำหากินที่ค่อนข้างดีเลยอันนี้แหละเหมาะกับสายสตรีมเมอร์เลยทีเดียวนั่นก็คือเจ้า Maono Mixer ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่มิกเซอร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์บวก sound card ในตัวโอ้โหเป็นไง เฟี้ยวไหม อย่าพึ่ง ซึ่งฟังก์ชันของมันเนี่ยบอกเลยว่าผมลองเล่นแล้วเฮ้ยแม่งเจ๋งดีว่ะ เวลาเอาแค่เนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนแบบไลฟ์หรืออะไรนะ เอาแค่ไปคุยกับเพื่อนใน Discord ดูเนี่ย เฮ้ย แม่งมี sound pad ให้เล่นด้วยอ่ะถึงจะมี3ปุ่มอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน อัดแล้วมันเปลี่ยนได้อะไรอย่างงี้ แล้วก็มี sidechain มีDirect Monitor มี preset นี่แบบบางทีเราเปลี่ยนเสียงกับคุยกับเพื่อนเล่นๆอะไรมันก็ฮาดีอะไรนะแบบแต่วัยผมมันน่าจะแบบบางทีมันอาจจะเลยวัยในการเล่นอะไรแบบนี้ แต่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหพวก sound effect เงี้ย บอกเลยถ้ามีตอนนั้นนะโหเฟี้ยวเฟี้ยวมาก ซึ่งตอนนี้แม่งโคตรกระทัดรัดนะครับ ตัวเดียวจบ Portable ด้วยบอกเลย ตัวนี้ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตนะครับ ก็คือสามารถ เสียบโทรศัพท์ได้ ซึ่งถ้าคุณมีเนี่ย USB-C นะครับ ต่อกับโทรศัพท์ที่เป็น USB-C ได้โหเป็นไง อย่างเฟี้ยว แล้วทีนี้มันเฟี้ยวไง สมมติคุณไลฟ์ทักช่องทางหนึ่ง คุณใช้แค่โทรศัพท์อะคุณจบเลย จบเลยจริง ๆ นะครับ จบเลย มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมีอันนี้นะครับ ที่แบบ sound pad ที่เซตมาแล้วครับ อันนี้มันก็แบบต่อไมค์ต่ออะไรได้หมดอย่างเงี้ยก็คือจบนะครับ หรือว่าถ้าบางคนเอาไปใช้แบบฟังเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยเพลินๆ ซึ่งมันก็ดีนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี sound card ในตัวนะครับ เสียงที่ได้เนี่ยโอ้ยโอเคเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้น ซึ่งมันก็ต้องดูจากราคา ซึ่งราคาตัวนี้มันไม่แพง มันแบบ อันเนี้ย พร้อมไมค์เนี่ย2,000 บาท ประมาณ2,100ซึ่งมันไม่ได้แพงนะครับ แล้วมันมาขนาดนี้ฟังก์ชันครบขนาดนี้นี่ โอ้โห เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะ ตรงนี้เลยปุ่มแรกครับ 48V 48 โวลต์ ตัวนี้เป็นไมโครโฟนนั่นเองนะจะปิดจะเปิดเนี่ย มันก็มีผลนิดหน่อยกับการเรื่องเสียงนั่นเองนะครับ power ของเสียงเนี่ยมันอาจจะสมมติถ้าเปิดเนี่ยมันจะขับได้ดีกว่านั่นเองครับสำหรับตัวนี้เป็นบลูทูธนั่นเองครับบลูทูธเนี่ยเราก็สามารถต่อกับโทรศัพท์ของเราได้นะครับอย่างผมเนี่ยต่อกับอันนี้ได้นะครับ ต่อโทรศัพท์มาเราเล่นปุ๊บ เราออกตรงนี้ได้เลย คือ stream ออกได้เลยนะครับ เสียงก็คือสมมติคุณเปิดเพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณเล่าเรื่องสมมติคุณไลฟ์นะแล้วคุณเล่าเรื่องอย่างเงี้ยเล่าเรื่องไปเล่าเรื่องมาเฮ้ย เล่าเรื่องแม่งต้องมีแบบเพลงใช่ไหมเออ พอมันต้องมีเพลงปุ๊บเราก็เปิดเพลงแบบที่เป็นซาวด์แทร็กอะไรอย่างเงี้ย พอเป็นซาวด์แทร็กปุ๊บเราเปิดนี้ไปเว้ยเฮ้ยแม่ง work ใช่ไหมไลฟ์ไปแบบคือไม่ต้องมาเปิดเพลงในคอมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จบครับ นี่ อันนี้ reverb preset ก็ reverb มันก็คือการแบบเสียงมันจะก้องกังวานอะไรอย่างนี้ ก็อันนี้มี3 preset 4 preset นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปฟังตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ sidechain sidechain ไว้ทำอะไรครับ คุณเคยฟังดีเจไหมเวลาฟังดีเจเนี่ยเวลาเขาจะพูดแทรกขึ้นมาเนี่ย อ่ะสมมติว่าผมเปิดเพลงเพลงหนึ่งกำลังร้องแบบเด้อใช่ไหมเออร้องเสร็จปุ๊บสวัสดีครับคุณผู้ฟังอะไรอย่างนี้ เออ ซึ่งเพลงเนี่ยมันก็จะเบาลง fade ลงใช่ไหมเออแต่เสียงก็จะได้ยินนั่นเองนะฮะ ก็ sidechain คือแบบนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ direct monitor direct monitor ก็ฟัง output ทั้งหมดเนี่ยที่เรากดเนี่ย หรือเสียงที่เราพูดเนี่ยผ่านตัว headphone ได้นี่ ตัว headphone มันอยู่นี่ เออเราก็เสียบ headphone ใช่ไหมแล้วเราก็ฟังก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็สามารถมอนิเตอร์ได้เอง แล้วก็ตัวนี้ pitch effect บอกไปแล้ว มันก็เป็นการเปลี่ยนเสียงเสียงสูงเสียงต่ำเสียงทุ้มอะไรก็ว่าไปครับ เสียงเด็กเสียงผู้หญิงนะฮะ ส่วนตัวนี้ noise reducer noise reducer ไว้ทำอะไรครับ ก็ตัดเสียง noise นั่นเองนะครับ ตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ2-3 step นะครับเนี่ยสอง step ของเล่นสุดมันนะครับก็คือ sound pad นั่นเองครับ ฟังก์ชันใช้งานไม่ยากวิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้มากขึ้นนั่นเองครับ ก็คือสมมติเราอยากจะอัดในช่องที่4นะครับสล็อตที่4เนี่ยผมก็ต้องการกดค้างก่อน พอกดค้างแล้วเนี่ย พอเป็นไฟกระพริบแรงๆอย่างนี้นะเนี่ย flashing อย่างนี้ปุ๊บรอแป๊บหนึ่งแล้วทีนี้เราอยากเสียงใหม่ไปใช่ไหมตัวนี้เนี่ยสามารถอัดผ่านไมค์ได้ หรือว่าจะอัดผ่านคอม สมมติเราต่อ USB-C ผ่านคอมไปนะ เออ เราก็สามารถอัดผ่านคอมได้นะครับ เราก็กดไปปุ๊บ นี่ พอไฟขึ้นแบบนี้ อันนี้คือเริ่มอัดแล้วนะครับ เราอยากจะอัดกี่วิก็ได้ แต่ว่าเต็มที่เนี่ย 20 วินาทีนะครับ อ่ะสมมติผมพอแล้วปุ๊บ เราเล่น ก็แค่นั้นเองอ่ะเอาใหม่ อ่ะ อันนี้คือเล่นแล้ว เห็นไหมง่ายมากนะครับ ใครที่เป็นสาย entertainment เนี่ย บอกเลยตัวนี้ครบจบในตัวเดียวครับ one stop service สุดๆเลย ตัวนี้ไม่ได้มาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ นี่มันมีไมค์มาด้วยนะครับ มีไมค์มาด้วย ซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็น XLR นะฮะ เป็น XLR นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับตรงนี้ได้เลยนะที่เป็น XLR เหมือนกันนะครับ นี่นะโอ้โห บอกเลย ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มๆครับ one stop service สุดๆเลย gain นะฮะ มี gain มีปรับ volume ของไมค์มี aux นะครับ ตัวนี้ก็เป็น phone ก็คือตัว headphone นะ เออ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว มิกเซอร์หลักเลยก็คือเป็นตัว volume ที่เอาไว้ปรับตัว master นะครับ ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ความดังความเบาแล้วแต่เราเลยนะครับ ฟังก์ชันโดยรวมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่านะครับผมทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มปิดเปิดนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็เป็นรูชาร์จครับ USB-C เหมือนกัน 2 ช่องเลยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น Data นะฮะ เป็น Data ก็สามารถเสียบคอมแล้วก็ผ่านนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เป็น Stream Out นะครับ ตรงนี้เป็น Headphone นะครับ ก็สามารถต่อ Headphone แล้วเราก็มามอนิเตอร์ในนี้ได้เลยนะฮะ แล้วตรงนี้เป็น AUX นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น XLR ของไมค์นั่นเองนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลย ทางด้านวัสดุก็เป็น พลาสติกล้วนๆเลยนะครับผมพลาสติกล้วนๆเลยตัวนี้มีแบตในตัวด้วยครับ แบตเตอรี่เนี่ยมี 1,500 มิลลิแอมป์ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ AMC2 Neo นะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันดีกว่าว่าใช้งานเนี่ยเสียงเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผม
โอเค อันนี้ก็เป็นเสียงไมค์จาก Maono นะฮะ ซึ่งเสียงที่ได้ยินเนี่ย มันก็เป็นเสียงที่อาจจะ Streamlabs โดยตรงนะครับ ยังไม่ได้มีการใส่ preset filter หรือnoise reducer อะไรต่างๆ เลย ซึ่งยังไม่ได้ใส่เลยนะ แม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูก่อน อันนี้คือเสียงตรงๆเนี่ยมันก็จะแบบว่า อาจจะมี เสียงแบบ noise หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่านะ มันอาจจะมีเสียงลมเสียงแบบสมมติผมกระแทกนิดนึงเนี้ย มันก็มีแล้วนะครับ แต่ถ้าผมลองเปิด noise reducer ล่ะปุ๊บ noise cancellation มาแล้ว เป็นไง ว่าดีขึ้นไหม ผมว่ามันก็ใช้ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีอีกอันหนึ่งก็คือกดไปอีกที่ noise cancellation high เฮ้ย เฮ้ย หายเงียบเลย เฮ้ย น้อยหายเลยว่ะ เช็ดเข้น้อยหายเลย โคตรเอา นะครับ อย่างเจ๋ง เดี๋ยวเรามาลองปุ่มพิษ preset บ้าง เรามาลองดู
โอ้โห นี่เสียงผมเลยเนี่ย ว้าวซ่า เสียงทุเรศมาก <laughs> โอเค ก็เสียงนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเอาไปแกล้งเพื่อนเนี่ย แบบ แต่อายุประมาณนี้เป็นเล่นกับเพื่อนแบบนี้มันก็ตลกตลกได้แป๊บหนึ่งอะนะก็พอนึกถึงสมัยมัธยมได้ <laughs> เนี่ยเสียง
ประมาณนี้เป็นไง เนี่ยมีอีกอันนึงเอาลองกดดู
ว้าวซ่า โอ้โห ธรรมะธรรมโมหัดดูกันบ้างนะ เฮ้ย
อีกเหรออันนี้ขอฟังหน่อย โอ้โห โอ้ย โอ้ยเสียงนี้เกิน เสียงนี้ตลกมาก เสียงนี้แบบ เสียงใหญ่อะเสียงใหญ่อะ โอเค อ่ะ ต่อไป
เป็น reverb ด้วยกัน reverb นะครับ reverb ผมลองดู reverb เป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมลองมอนิเตอร์ด้วย โอ้โห อันนี้โคตรก้องเลยแบบ คืออันเนี้ยเขาบอกว่าแบบ feel แบบคาราโอเกะแต่ว่าโหจริงมันไม่ใช่ว่ะแม่งเวอร์เกิน เดี๋ยวผมลองฟังดูก่อน อันนี้เขาบอก church แบบโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะแบบความก้องประมาณโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เยอะไป ผมว่ามันเยอะไป ถ้าใช้ธรรมดานะผมว่าอันนี้ไม่มีสิทธิ์ใช้เลย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย อันนี้พอใช้ได้ แต่ว่ายังติดกล้องอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่พอใช้ได้ ฮัลโหล เฮ้ย ผมว่าอันนี้น่าจะดีสุด ก็ไม่ว่ะ โอ้โห อันนี้หนักหนักหนักเลย หนักเลย ไม่มีไหนดี คือแล้วแต่คนชอบ แต่ผมมองว่า reverb มันเยอะไปหน่อยนะครับ มันเยอะไปหน่อย มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ปิดปิดปิด เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย เจออีกอันนึง อันที่สี่ อันที่ห้าเนี่ย เฮ้ย นี่ใช้ได้ นี่ใช้ได้ อันนี้ดีเลย ว้าว อุ้ย อันนี้เหมาะกับการร้องเพลงอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้ใช้ได้ อ่ะ เปลี่ยน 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 ต่อไป sidechain ที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวจริงๆ มันอาจจะต้องลองเปิดอะไรในฟังก์ชันบลูทูธนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ โอ้โห บอกเลยชัดเจน รู้เรื่องนะครับ รู้เรื่อง อันนี้รู้เรื่อง เดี๋ยวได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อน ขอเตรียมตัวก่อน โอเค โอเค สมมติพักหู อะไรอย่างนี้ แล้วเราก็มา sidechain นะฮะ เดี๋ยวลองเรากดดูสวัสดีครับ วันนี้คุณผู้ฟังเป็นไงบ้างครับ ว่าอากาศหนาวๆแบบนี้นอนกันสบายไหมครับ โอ้โห เป็นไง นี่ครับ นี่คือฟังก์ชัน sidechain นะฮะ ก็ประมาณนี้เลย เวลาเราพูดเนี่ย มันก็จะแบบ เป็นไง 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 อ๋อ เป็นไง เฮ้ย แม่งได้ แม่งได้ Sidechain off นะครับ จริงๆ มันมีโหมดแบบว่า ลองกดค้าง Music Only นะครับ อันนี้ก็คือพูดไปก็ไม่ได้อะไรละ เฮ้ย แต่นี้ช่วยว่ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ อ๋อ มันจะตัดเสียงร้องจากในเพลงด้วย แต่ว่าพอดีผมไม่ได้เปิดแบบเพลงอย่างนั้นนะ อันนั้นมันอันตราย เดี๋ยวเหลือลิขสิทธิ์ pitch เราเล่นไปแล้วใช่ไหม pitch เราเล่นไปแล้ว ต่อไปอันสุดท้าย sound pad นะครับ sound pad ผมอัดไว้อันหนึ่งนะครับ ผมอัดไว้อันหนึ่งนะ มันอาจจะทะลึ่งตึงตังนิดหน่อย แต่ว่าก็ฮาๆนะ อย่าไปซีเรียสมาก
นั่งไปฟุ้งซ่านไปคิดไปด่ากันดอกทองช่างเย็ดเมื่อไหร่จะเลิกทีเหนื่อยเหลือเกินปวดทุกเยี่ยวเหลือเกินอีเหี้ยข้างเสร็จตดโคตรเหม็นไอ้เหี้ยนั่นก็ หยิบถุงพลาสติกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บรบกวนอี
ใช้ได้ไหม เป็นไง Maono AMC2 Neo โอ้ฟังก์ชันครบอย่างนี้ต้องจัดแล้วหรือเปล่าครับ ผมว่านะ มันเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เวลาเราไปใช้อะไรเนี่ยแบบคือไม่ต้องคิดเลย คุณภาพเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ คุณภาพมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ฟังก์ชันสำหรับ sound card นู่นนี่นั่นด้วยเนี่ยโอ้ยรวมแล้วเนี่ยคุ้มคุณได้ไมค์อีก คุณลองหารออกมาดิอ่ะไมค์สมมติ คืออ่ะตีไปอย่างละ700-800อ่ะตีไปเนี่ย2 อันพันเนี่ยเอ้ย2 อันเนี่ย2,000อันละพันก็ได้ คุณว่าคุ้มไหมล่ะ
และนี่คือแพ็กเกจของ Maono AMC2 Neo นั่นเองนะครับ ก็จริงๆแล้วแพ็กเกจมาค่อนข้างดีเลยเพิ่งเปิดมานะก็จะมีแบบโฟมกันกระแทกอย่างดีมีคู่มือมีอะไรแต่ตอนนี้คือผมก็ใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยไม่ได้มีอะไรมาอวดตอน unbox นะครับ ก็จะมีแถมเนี่ยที่แถมมาเนี่ย ก็จะมีสาย XLR อีกหนึ่งเส้นนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็น2เส้น ซึ่งเฮ้ยคุ้มอยู่นะ เอามาให้2เส้นเลยนะครับสำรองไว้ แล้วก็จะมีตัว AUX นะครับ auxiliary เนี่ยตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยอีกหนึ่งเส้นนะครับ สีขาว แล้วก็จะมีหูฟังอีก หนึ่งอันนะครับหูฟังอีกหนึ่งอันแถมมาให้ด้วย ฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นไงที่ผมได้ลองเล่นให้ดู ผมว่าโอเคนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก monitoring อ่ะ real time monitoring นะครับ แล้วก็พวก preset ต่างๆ นะ ไม่ว่าจะเป็น reverb หรือว่าจะเป็น noise cancellation นะครับ แล้วก็ตัว Bluetooth เนี่ยโหผมชอบมากนะครับ ต่อโทรศัพท์ปุ๊บ เปิดเสียงจากโทรศัพท์แล้วมาเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงออกมารวมกันเลยทีเดียวนะฮะ และที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ คือใครอยากแบบลองซ้อมแบบ DJ อะไรเงี้ยครับ แบบเป็น VJ DJ อะไรก็แล้วแต่ไลฟ์อะไรเงี้ย ซึ่งฟังก์ชัน side chain อย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบ ผมว่ามันดูสนุกนะ มันดูสนุก ก็โดยรวมแล้วเนี่ย ผมถือว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าให้คะแนนจริงๆเนี่ย ผมว่าฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆ เนี่ย all in one ทั้งหมดเนี่ยโอ้ยมันดีนะ one stop service เลยก็ให้สักประมาณ 8 นะฮะเต็ม 10 เนี่ย ให้ประมาณ 8 เลยสินค้าคุณภาพถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครแนะนำจะใช้เนี่ย ผมก็แนะนำตัวนี้เลย ได้ทั้งไมค์ได้ทั้งมิกเซอร์ได้ทั้ง sound card ในตัวนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวไม่ต้องซื้อแยก ปวดหัว อันนี้จบๆทีเดียวนะครับ ก็ไงฝากรีวิวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันครับสำหรับตัว Maono AMC2 Neo ตัวนี้ คือไม่ต้องห่วงมีทั้งไมค์มีทั้ง sound card มีทั้ง sound pad มีทั้งมิกเซอร์นะครับ ครบครันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ยังไง ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเผื่อที่ใครสนใจเนี่ยเขาจะได้เห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยกดติดตามไว้ด้วยเลยก็ดีนะครับ ผมthuntsr ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม บ๊ายบาย